มทบ.44 จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2567 เมื่อเวลา 7:20 น.ของวันที่ 4 ธันวาคม พลตรีสมคิดชูเผือก ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 เป็นประธานในพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 10 รูป ถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม ในวันพุธที่ 4 ธันวาคม เวลา 8 นาฬิกา ณ สโมสรนายทหาร ค่ายเขตอุดมศักดิ์ จัดให้มีพิธีถวายราชสักการะ ถวายราชสดุดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมกับพิธีพระพุทธมนต์ มีกำลังพลข้าราชการทหารของค่ายเขตอุดมศักดิ์ มทบ.44 เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ พลตรีสมคิดชูเผือก ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 ได้กล่าวว่า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ในวันที่ 5 ธันวาคม 2567 พลตรีสมคิดชูเผือก ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 พร้อมด้วยกำลังพล และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 44 ได้มาร่วมชุมนุมอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ ที่แห่งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ปวงพสกนิกรชาวไทยต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ องค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และจดจำจารึกไว้ในดวงใจอย่างมิเสื่อมคลาย 70 ปีแห่งการครองราชย์เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ปวงประชาว่าทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์ สร้างความผาสุกร่มเย็นให้แก่ชาติบ้านเมือง ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินที่พระราชทานความรัก ความเอื้ออาทรห่วงใยแก่ราษฎรโดยถ้วนหน้า เมล็ดพันธุ์การพัฒนาในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายพันโครงการ ยังคงเจริญงอกงาม ผลิดอกออกผลทั่วสารทิศ หล่อเลี้ยงทุกชีวิต ทุกสรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินไทย หลักในการดำเนินชีวิต ทั้งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสที่พระราชทานในโอกาสต่างๆ ได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ทุกฝ่ายยึดถือปฏิบัติ ทั้งเป็นภูมิคุ้มกันที่สำคัญ ให้พสกนิกรสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคม โลกยุคปัจจุบัน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น พระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจของราษฎรชาวไทยตลอดมา ทรงเป็นประดุจดวงประทีปส่องชีวิตของพสกนิกรทั่วหล้า ก่อให้เกิดความสมานฉันท์ นำมาซึ่งความเป็นปึกแผ่นของชาติไทย ด้วยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี และจักมุ่งมั่นเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เพื่อร่วมกันพัฒนาและสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ ลีลหคุณา ภาพข่าว พลดาสุวรรณ รายงาน